ทำความเข้าใจฉลากอาหารแมวง่ายๆ ให้เหมาะกับทุกวัย วิธีเลือกอาหารแมว เลือกโปรตีนคุณภาพดีส่วนผสมอันดับแรกควรเป็นเนื้อไก่
ดู
ปลา ไม่ใช่แค่ผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ควรหลีกเลี่ยงสารกันบูด
สัตว์
สีและกลิ่นสังเคราะห์
ดูที่ปริมาณพลังงาน
สำคัญมากเพื่อควบคุมน้ำหนักน้องแมวอาหารที่เสริมวิตามินและแร่ธาตุเฉพาะทอรีน
เลือก โดยเฉพาะ
ซึ่งแมวขาดไม่ได้
อาหารสำหรับน้องแมว
แมวแต่ละวัยแมววัยศูนย์ถึงสิบสอง
และแมว
เดือนโปรตีนเยอะ
ต้องการ
สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ไขมัน
และ
สิบแปดถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์หาคำว่า
มองหา
kitten หรือ growth บนบรรจุภัณฑ์ดี
มี
เอช เอ ช่วยพัฒนาสมอง แมวโตวัย หนึ่งถึงเจ็ด ปีการโปรตีนประมาณ
ต้อง
สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์มองหาคำว่า adult หรือ maintenance ทำหมันแล้วควรเลือกสูตรพิเศษที่มีแคลอรี่ต่ำลง
ถ้าแมว
แมวสูงวัย เจ็ด ปีขึ้นไป มองหาคำว่า senior หรือ major โปรตีนที่ย่อยง่ายกว่า
มี
มีสารบำรุงข้อต่อเช่นกลูโคซามีน
มี
วิธีการเปลี่ยนอาหารแมวยังไงให้ work ค่อยๆ
หนึ่ง
เปลี่ยนช้าๆ ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน สอง เริ่มจากผสมอาหารใหม่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บวกอาหารเก่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์สาม
สาม
ค่อยๆ เพิ่มอาหารใหม่ทีละนิด
สี่
ถ้าแมวท้องเสียหรือไม่สบายและปรึกษาสัตวแพทย์
ให้หยุด
ทุกครั้งที่เราซื้ออาหารให้น้องแมวใช้หลักง่ายๆนี้ดูนะคะ
ลอง
แมวจะได้กินอาหารที่ดีและเหมาะสมกับช่วงวัยของเขาค่ะ
หา